สวัสดีค่ะ พบกับแม่นุ้ยนะคะ วันนี้แม่นุ้ยจะมาทำ ต้มแซ่บ กระดูกหมูกันนะคะ ทุกคนนี่กระดูกเล้งแล้วนะคะ มาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่แม่นุ้ยตำพริกไว้แล้วนะคะ โขลกไว้แล้วเรียบร้อย ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ หอมแดงกระเทียมนะคะมะเขือเทศ นี่นะคะ ผักโรยต้นหอมผักชีมะนาวนะคะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไป ต้มกันเลยค่ะ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราใส่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ นี่รากผักชีอันนึงใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปเลย เกลือป่นนะคะ ทุกคนใส่ไป น้ำเดือดพล่านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราใส่ กระดูกหมูลงไปเลยนะคะ ทุกคน นี่ใส่เข้าไปเลย นี่นะคะ มันน้ำจะน้อยนิดนึงเดี๋ยวค่อยเติมน้ำ ใส่เข้าไปก่อนนะคะ ต้มกระดูกให้เปื่อยก่อน เอาแค่พอดีนะคะ ไม่ต้องเปื่อยมาก กำลังพอกิน โอเค โอเค ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ ทุกคน ก็ต้มเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ แต่เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันเลยนะคะ ทุกคน ปรุงรสกันนะคะ ทุกคน ใส่น้ำปลาก่อน ผงปรุงรสนะคะ ประมาณนี้พอ เดี๋ยววันนี้เราจะปรุงรสกันในชามนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราลองชิมก่อนว่าน้ำซุปโอเคหรือเปล่า ชิมก่อน โอเค แต่เคี่ยวไว้อีกสักแป๊บหนึ่ง โอเค จากนั้นเราใส่ นี่เลย มะเขือเทศนะคะ ใส่ไปเลย ต้มอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาปรุงในชามกันนะคะทุกคน วันนี้เราจะปรุงในชามกัน โอเค โอเค ตอนนี้ได้แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราโรย ผักชีต้นหอมลงไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุง เปรี้ยวเผ็ดข้างนอกกันทุกคน โอเค ตักใส่ถ้วยเลย ปิดแก๊สก่อน ตักใส่ถ้วยเลยนะคะ นี่ ตักใส่ชามเลย ต้มแซ่บกระดูกหมูนะคะ หรือต้มแซ่บเล้งนั่นแหละ น่ากินอ่ะ โอเคทุกคน นี่ เดี๋ยวเราไปปรุงเปรี้ยวปรุงเผ็ดกันนะคะทุกคน โอเคจ้า เดี๋ยวเรามาปรุงพริกกันนะคะทุกคน นี่ ใส่พริกเข้าไป ชอบรสชาติขนาดไหนก็ตามชอบเลยนะคะ จากนั้นก็นี่เลย บีบมะนาวเข้าไป นี่นะคะทุกคน นี่ พอ นี่นะคะ ต้มแซ่บกระดูกหมูนะคะ หรือต้มแซ่บเล้งนะคะทุกคน เสร็จแล้วน่ากินไหมคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า